ช่วงนี้หูฟัง Open-ear มาแรงมากๆค่ะ และก็กลายเป็นประเภทหูหูฟังที่อุ้มชอบมากที่สุดเลย เพราะว่าหนึ่งเลยนะ คืออุ้มรู้สึกว่ามันใส่สบายมากๆ ไม่มีอะไรมาอึดอัดในหู ข้อที่สองนะคะ ก็คือเรายังได้ยินเสียงรอบตัวอย่างเต็มที่ เราสามารถใส่นะคะ ฟังนู่นฟังนี่ประชุมนะคะ แล้วก็คุยกับคนรอบตัวเนี่ยไปด้วยได้ อันนี้คือดีมากๆเลย แต่ว่ามันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเสียงเนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มที่เหมือนแบบหูฟังทรง earbud หรือว่า in-ear อื่นๆใช่ไหมคะ หรือบางทีเนี่ยหูฟังก็มักจะ delay นะคะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับหูฟังประเภทนี้ในยี่ห้ออื่นๆนะ แต่ว่าหลังจากอุ้มมาลองตัวนี้ค่ะ นี่ที่อุ้มใส่อยู่ที่หูตอนนี้นะคะ นี่คือ JBL SOundGear Sense ทุกคนในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้คุณภาพเสียงดีกว่าตัวอื่น นี่ถือว่าเป็นตัวแรกนะคะจาก JBL แต่ว่าทำออกมาได้ดีมากๆ รวมถึงนะคะ เราสามารถที่จะคุยโทรศัพท์นะ ประชุมสายอะไรแบบนี้ได้แบบยาวนาน แล้วก็ไมค์เนี่ยมาแบบจัดเต็มให้ด้วยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้อุ้มมาเล่าให้ฟังไปพร้อมๆกันเลย งั้นเรามาเริ่มรู้จักนะคะ หูฟังประเภท Open-ear กันดีกว่าว่าเป็นยังไงค่ะ เราอาจจะเคยใส่หูฟังประเภทอื่นมานะ อันนี้จะมีความแตกต่างอยู่นิดนึงนะคะ มาดูที่หน้าตาของมันก่อนละกัน นี่อุ้มเริ่มจากตัวสีดำนะคะ หน้าตาสวยงามแบบนี้ มากับสีดำด้านนะคะ มีโลโก้ JBL อยู่แบบนี้ค่ะ หูฟังประเภท Open-ear เนี่ยความเก๋ของเขาคือมันจะมีตัวเครื่องใช่ไหมแล้วมันจะมีค่ะตัวคล้องหูไว้แบบนี้นะ เสร็จปุ๊บนะคะอุ้มพลิกมาดูด้านในค่ะ ถ้าเราใส่หูฟัง in-ear หรือ earbud เนาะ อย่าง in-ear เนี่ยก็จะมีจุกยางใช่ไหมตัวนี้เนี่ยคือไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็จะนาบไปกับหูของเราด้านนอก ไม่มีอะไรนะคะ เข้าไปรบกวนตัวหูของเรา ทีนี้ค่ะตัวนี้นะคะ มันจะมีตัวที่คล้องหู ซึ่งเนี่ยทาง JBL ทำมาได้ดีมากนะ คุณสามารถปรับมาแบบนี้ก่อนนี่เห็นไหม เวลาที่เราจะใส่นะคะ เราสามารถดันตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็คล้องเนี่ยเข้าไปกับหูของเรานะคะ แล้วค่อยดันกลับมา ซึ่งมัน work มากๆสำหรับการใช้งานในโลกความจริงนะ รวมทั้งนะคะ ใครที่หูเล็กหูใหญ่ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยตัวคล้องนะคะ จะสามารถปรับระดับได้ นี่ อันนี้หูเล็กนะคะ หูใหญ่ตามที่เราต้องการเลย อ่ะ เดี๋ยวอุ้มใส่ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะคะ เราเนี่ยจะดันเนาะ ฟึบมาแบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยจะใส่เข้าไปที่หูของเรา ฟึบโอเค แบบนี้นะคะ แล้วเราสามารถดันตรงหูของเราเนี่ยให้มันมาตรงเนาะ มันก็จะใส่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือข้างซ้ายเนาะ เราใส่เข้าไปแล้วเนาะ ด้านขวานะคะ เหมือนกันเลยนะ อุ้มสามารถจะดันอย่างนี้ แล้วก็ใส่ไปกับหูของเราค่ะ ฟึบ นี่ แล้วก็ดันนะคะ ตรงบริเวณหัวตัวหูฟังเนี่ยเข้าไปนะคะ นาบกับตัวหูของเรา นี่เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือหูฟังในรูปแบบที่เป็น Open-ear นั่นเองค่ะ แต่ความเก๋คืออะไร อ่ะ เราอาจจะแบบนี้ เอ้ย มันใส่แล้วมันวิ่งได้ไหมพี่อุ้ม สบายนะ ตัวคล้องหูเนี่ยคล้องไว้อย่างแน่นนะคะ แต่ว่าไม่เจ็บนะ เออ อุ้มใส่เนี่ยไม่มีอาการแบบหูแดงนะคะ หรือว่ารู้สึกแบบเจ็บเนี่ยบริเวณหูหูเลย นี่คือข้อดีมากๆเนาะ แต่ความเก๋กว่านั้นนะคะ ก็คือนี่เลยเขามี ear hook มาให้ทุกคน ear hook เนี่ยมันหน้าตาแบบนี้นะคะ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือเราเอาตัวหูฟังของเรานะคะ มันจะมีเป็นช่องเนาะ เสียบเข้าไปแบบนี้ตรงๆนะคะ ปึ๊บแบบนี้นะ แล้วก็ดันเข้าไปค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่ใช้งานได้ตามปกติเนาะ ถ้าเราเนี่ยจะเลิกใช้และไม่อยากให้มันมาอยู่ที่หูของเรา เราก็คล้องคอไว้ได้แบบนี้เลย เอ อ สนุกเลยนะ สบายมากนะคะ แล้วก็พกพาเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเอาเคสออกไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทาง JBL เนี่ยเตรียมมาให้ทุกคน ทีนี้ค่ะผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูดีกว่าว่าน้ำหนักเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนนิดนึงค่ะว่าตัวเคสเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าหูฟังประเภทอื่นๆนิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเขาเนี่ยต้องเก็บนะคะ ตัวที่คล้องหูตรงนี้ด้วยนะคะ มาเริ่มจากหูฟังหนึ่งข้างดีกว่า น้ำหนักอยู่ที่ สิบสามจุดสอง นะคะ เอาตรงเลยถ้าเป็นหูฟังประเภท earbud นะหรือว่า in ear น้ำหนักจะอยู่ประมาณ ห้า กรัมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สิบสาม กรัม แต่ว่าข้อดีคือเอ่อปกติเนี่ยถ้าเป็นหูฟังประเภทอื่นจะต้องใช้หูในการแบกน้ำหนักใช้รูหูนะคะในการแบกน้ำหนัก แต่หูฟังประเภทนี้นะคะ จะเป็นการแบกน้ำหนักด้วยใบหูของเรานะคะ ซึ่งมีความแข็งแรงมากกว่านะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ อันนี้คือข้างหนึ่งนะคะ ทีนี้อุ้มชั่งให้ดูพร้อมกับตัวเคสเลยนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดหนึ่ง กรัมนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นหูฟัง in ear หรือว่า earbud เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่ากรัมประมาณนั้นค่ะ แล้วถ้าเป็นนะคะหูฟังพร้อมกับตัว ear hook เป็นไงบ้าง สามสิบสองจุดสาม กรัมนะ สามสิบสองจุดหนึ่ง กรัมประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุตินะคะใครจะเอาออกไปใช้งานแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะพกพาตัวเคสไปด้วยนะ ก็จริงๆอยู่ได้ตัวแบตนะอยู่ได้ประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ แบบนี้เอาไปใส่วิ่ง หก ชั่วโมงในลู่นะคะ หรือว่าเอาไปฟิตเนสนะคะอุ้มว่าพกพาแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว แต่ว่าถ้าคุณนะคะจะพกเนี่ยไปแบบใช้จัดเต็มเลยนะ คุณสามารถใช้งานได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะ เป็นการใส่เคสชาร์จนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวมันเนี่ยหกชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยจะชาร์จเพิ่มได้อีก สิบแปด ชั่วโมงค่ะ รวมกันเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เคสชาร์จนะคะอยู่ในมืออุ้มเนี่ยประมาณนี้ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเนาะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าใหญ่อยู่ แล้วก็จะมีนะคะรูเสียบชาร์จตรงนี้เป็น ยู เอส บี Type C นะคะ แล้วก็เวลาที่เราเปิดออกมาเนี่ยเฟิร์สมันจะมีไฟมันจะมีไฟ status นะคะอยู่ตรงนี้เนาะสามารถจะ connect ได้ง่ายๆเนี่ยกับตัวมือถือของเรานะคะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวอุ้มพาไปดูแอปพลิเคชันนิดนึงละกันว่ามันปรับแต่งยังไงได้บ้าง และแน่นอนค่ะไฮไลท์ของ JBL นะคะก็คือการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ แอปพลิเคชันมีชื่อว่า JBL Headphone อันนี้นะ ดาวน์โหลดได้ในทาง iOS แล้วก็ Android ฟรีนะคะ กด Open ได้เลย พอเปิดมาปุ๊บนะคะ ครั้งแรกเนี่ยมันจะทำการ Connect กันนะคะ ก็แค่เชื่อมต่อบลูทูธธรรมดาเนาะ หลังจากนั้นนะคะมันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ บ่งบอกว่า Status นะคะ ทั้งตัวเคสเนาะแล้วก็หูฟังทั้งสองข้างนะคะ แบตอยู่เท่าไหร่ ตัวนี้สามารถปรับแต่งนะคะ ในส่วนที่เป็น Equalizer ได้นะคะ ก็จะมีแบบที่เขาตั้งมาให้เป็น preset เนาะอยู่ ห้า แบบนะคะ หรือว่าจะเพิ่มนะคะตามที่เราต้องการเองก็ได้ค่ะ อย่างอุ้มเองเนี่ยถามอุ้มนะ อุ้มชอบแบบเบสกับสตูดิโอค่ะ รู้สึกว่าฟังแล้วมันแน่นดีนะ อย่างต่อมาค่ะ นี่เลยก็คือเรื่องของ gesture นะคะ ตรงนี้ก็มาตั้งค่าได้เนาะ หูฟังข้างซ้ายอย่างนี้เนี่ยอุ้มตั้งไว้เป็นเรื่องของ volume control นะคะ แต่หนึ่งครั้งเป็นการเพิ่ม volume นะ แต่สองครั้งนะคะ จะเป็นการลดนะคะ ลดเสียงนั่นเองเนาะ ก็ control จากตรงนี้นะคะ รับสายวางสาย หูฟังฝั่งขวานะคะ อุ้มใช้เป็นการ playback control เนาะ แต่หนึ่งครั้ง play pause นะคะ แตะสองครั้งนะคะ ไปเพลงถัดไป แต่สามครั้งนะคะ กลับมาเพลงก่อนหน้านี้อารมณ์ประมาณนี้เนาะ แล้วตัวนี้นะคะ ข้อดีมากๆเลยคือคุณเลือกได้ว่าตอนนี้คุณฟัง audio หรือว่าดูวิดีโออยู่นะคะ มันต่างกันยังไง เวลาที่เราดูวิดีโอนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีความ delay เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหูฟังในรูปแบบไหนก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยได้เยอะมากๆเลย พอคุณเซตเป็น video mode ปุ๊บ คุณสามารถดูนะคะ ดูแบบวิดีโอต่างๆเนาะปากนะคะ ตรงกับเสียงที่มันออกมาที่ตัวหูฟัง และตัวนี้นะทำได้ดีมากในเรื่องนี้นะคะ ยอมรับเลยนะ อย่างต่อมานะคะก็คือคุณสามารถปรับเรื่องของ sound balance ได้นะ ต้องการให้ดังไปทางซ้ายมากกว่าขวามากกว่านะคะ ตรงนี้ก็control ได้เลยเนาะ แล้วก็ยังสามารถนะคะที่จะนี่ Find My Buds ค่ะ สมมติหูฟังข้างขวาหายไปนะก็กดนะคะ ให้มันส่งเสียงได้นะคะ ทีนี้เนี่ยต่อมาค่ะก็คือเราสามารถเลือกนะที่เป็น Auto Power Off ได้นะคะ ก็คือสมมติวางทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ สามสิบ นาทีปิด หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่า สอง ชั่วโมงปิดนั่นเองค่ะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะจะสามารถจะ connect นะ ในส่วนที่เป็น Dual Connect ได้นะคะ ก็ Multi Point Connect ตัวนี้ก็สามารถที่จะต่อมือถือของเราเครื่องที่ หนึ่ง เครื่องที่ สอง นะคะ หรือว่าไปต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ พี ซี MacBook อะไรแบบนี้ เพื่อจะใช้งานทุกอย่างเนี่ยไปรวมกันได้นั่นเอง
Tell me that you need me, then you walk away.
โอ้
Keep promising forever,
เสียงดี
but the words you say is true.
เสียง ดีคือบอกงี้ ปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยคาดหวังนะกับเสียงนะคะของหูฟังในประเภทที่เป็นทรงนี้เท่าไหร่นะคะ ในส่วนที่เป็น Open-Ear เนาะ แต่ว่าตัวนี้คุณคาดหวังได้เลย มันมีเอกลักษณ์นะคะของ JBL ชัดเจนนะ เสียงกลางที่แบบ stable มากๆนะคะ แล้วก็สว่างมากๆเลย ทีนี้ค่ะอุ้มเนี่ยทำการปรับนะ Equalizer เนี่ยเป็นแบบเพิ่มเบสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเบสเนี่ยก็จะค่อนข้างหนักมากยิ่งขึ้น แต่ว่าเนี่ยหูฟังทรงนี้ค่ะ มันจะไม่ได้ให้เบสแบบตูบก้อนใหญ่นักนะ มันจะให้feel แบบว่า balance มากกว่าค่ะ เสียงที่เด่นที่สุดนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเสียงกลางค่ะ โทนแหลมเนี่ยกำลังฟังสบาย ไม่แหลมนะคะ ไม่มีเสียงแตกจนแบบแสบแก้วหูอะไรแบบนี้ไม่มีเลยนะคะ balance ได้ดีมาก เออเก่งมากนะคะ แล้วก็สมมุติเนี่ยใครเนี่ยฟังไปเรื่อยๆนะคะ เราจะรู้สึกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันทำงานในเรื่องของเสียงเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะอะไรค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับนี่เลย Dynamic Driver นะคะ ตัวนี้เป็น Enhanced Dynamic Sound Driver เนี่ยขนาดอยู่ที่ สิบหกจุดสอง มิล ใหญ่มากๆทุกคน โอ้โห driver นี่คือใหญ่มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราฟังเนี่ยเราก็จะได้อรรถรสของมันเนี่ยแบบอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันมาพร้อมกับบลูทูธ ห้าจุดสาม เนาะ ตัวนี้เองเนี่ยจะกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยเอาไปใส่นะคะ ออกกำลังกาย โดนน้ำนิดหน่อยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ โดนฝุ่นเนี่ยก็ได้นิดหน่อยเช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของคุณภาพเสียงนะคะ ในบรรดา Open-Ear ที่อุ้มเนี่ยลองนะ แล้วก็รีวิวในช่วงนี้มานะคะ ต้องบอกว่า JBL เนี่ยในราคานี้ทำได้ดีสุดๆไปเลย ต่อไปนะคะมาคุยเรื่องของไมค์กันบ้างดีกว่าค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ให้ไมค์มาถึง สี่ ตัวนะ ก็ได้ข้างละ สอง ตัวเลยทีเดียว สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือเราสามารถจะใส่นะคะ คุยงานประชุมนะวิดีโอคอลได้แบบทั้งวันเลย เออเราจะประชุมไปด้วยนะคะ หันไปสั่งงานลูกน้องนะ หรือว่าจะประชุมไปด้วย แล้วก็หันไปคุยกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ยังได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเสียงข้างนอกเนี่ยเรายังได้ยินนะคะ เสียง ambient เนี่ยแบบจัดเต็มเลย และคุณภาพเสียงนะคะ ก็ถือว่าตัดเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยไปได้ดีพอสมควรเลย ใครที่กำลังหานะคะ ตัวหูฟังที่รู้สึกว่าไม่อยากจะใส่เข้าไปในหูนะ อยากจะเกี่ยวไว้ที่หูแบบนี้ยังได้ยินเสียงรอบข้างข้างนอกนะคะ ยังใส่นะออกไปนอกบ้านได้นะคะ คุยโทรศัพท์ไปด้วยในตัวได้แบบนี้อุ้มว่าตัวนี้น่าจะเหมาะเลย
สรุปแล้วนะคะ หูฟัง JBL Soundgear Sense ค่ะ ถูกออกแบบมาสำหรับหลากหลายประเภทการใช้งานมากๆ โดยเฉพาะนะคะ ใครที่ไม่ชอบหูฟังในประเภทที่เป็นทั้ง earbud นะ ทั้ง in-ear คุณจะพบกับโลกใบใหม่นะคะ จะรู้สึกว่ามันใส่สบายมาก แล้วก็สามารถใช้งานเนี่ยอยู่ได้เต็มๆวันแบบนี้เลยค่ะ สิ่งที่ดีมากๆนะคะ ก็คือมีตัวเลือกเนาะ ก็คือจะใส่เป็นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอา ear hook นะคะ ที่แถมฟรีในกล่องเนี่ยเอามาคล้องไว้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ใส่แน่นนะคะ ใส่วิ่งออกกำลังกายเนี่ยก็สบายๆ มีเลือกทั้งหมดสองสีด้วยกันค่ะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะ ว่าคุณเนี่ยชอบสีประมาณไหนนั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับอุ้มเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเนาะ และคุณก็จะได้รับประกันนะคะ ประกันศูนย์เนี่ยหนึ่งปีเลย และถ้าคุณนะคะนี่ทำการลงทะเบียนรับประกันสินค้านะคะ จาก Mahajak Plus ตัวนี้เนาะ คุณจะได้เพิ่มนะคะ ประกันเพิ่มอีก สาม เดือน รวมเป็น หนึ่ง ปี สาม เดือนเลยทีเดียวนะ กับการรับประกันนะคะของตัวนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ